เสร็จเรียบร้อยนะครับนะ ตัวนี้ ตัวเฟืองตัวเนี้ย
ปู่คะ
ไม่มีนะ ผมหาเทียบ
ปู่
รอบมันไม่เท่ากัน
ปู่คะเสร็จแล้วเหรอ
ใช้ไม่ได้ ผมก็ถอดออกไปเลยนะ
ปู่คะเสร็จแล้วเหรอปู่
เพราะถ้าไม่งั้นก็จะกระดิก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 
ปู่
มัน มันจะขัดอะนะครับ อันนี้ละความลื่น
ลูกค้าอยู่
นะครับ เดี๋ยว
ปู่ส่งงานอยู่นี่ แบบบอกปู่ครับกินกาแฟ นี่เหรอ
เนี่ยนะครับ
นี่นะ แต่ถ้ามันก็จะอยู่แล้วแต่
ลื่นๆเลยนะครับ หมุนนิ่มๆนะครับ
เอาตัวเก่ามาใส่ก่อนใช่ไหม
เปิดปิด ถอยหลังกลับปกตินะครับ แล้วก็ยกลอกสับเด้ง นะครับ เบรก ลองไปเล่นดูครับผม เนียนๆ เสร็จเรียบร้อยครับ